มากันที่มวยคู่นี้ครับไฮไลท์สดๆร้อนๆจากประเทศญี่ปุ่นครับกางเกงเขียวครับนักชกไทยเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับวันนี้เจอกับไคโตะโอโนะซูเปอร์สตาร์ชูต boxing ชาวญี่ปุ่นครับที่สำคัญครับไฟต์นี้ชกกันในแบบชูต boxing ด้วยเพียงแต่อนุญาตให้มีการใช้ศอกได้นะครับซ้ายไปหนึ่งทีครับอัดไปอัดซ้ายไปอีกทีครับ ไฟต์นี้ดูเหมือนว่าทางเพชรมรกตครับจะขยันเดินขยันออกอาวุธเป็นพิเศษนะครับก็อย่างว่าครับชกในถิ่นของไคโตโอโนะครับก็จะต้องขยันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับจังหวะนะครับบวกศอก คืนด้วยแข้งขวาครับต่อย 1-2 ต่อยตัดลำตัวครับโดนเข่าไปดิครับขวางขวางโอ้ยขวางขวางคอแทบหักครับดอกนี้ โอ้โห แข็งแรงจริงครับเพชรมรกตซ้ายยาวๆครับพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาครับทีต่อทีดอกต่อดอกเห็นชัดเจนเลยครับว่าเพชรมรกตหนักแรงกว่ากันเยอะครับ และผลการชกของมวยคู่นี้ครับถ้า3ยกแรกเสมอครับก็จะต้องมียกต่อเวลาพิเศษอีกด้วยนะครับ แม่หน้าตาของไคโตะโอโนะดูเหมือนจะแม่ไม่ค่อยบอกบุญไม่ค่อยรับเลยครับ อุดแดงไปทั้งตัวจริงครับไคโตะ และสกอร์ก็ออกมาครับปรากฏว่าเสมอไปครับโดย2คะแนนแรกให้เสมอไปครับ29-29 อีกเสียงหนึ่งให้เพชรมรกตชนะครับ30-29ต้องชกในยกต่อเวลาพิเศษอีกนะครับนี่ครับแหม่หน้าตาแกแม่อยาก จะลงเต็มแก่นะครับไคโตโอโนะ แม่ต้องมียกต่อเวลาพิเศษอีกนะครับ และในยกต่อเวลาพิเศษครับถ้าใครชนะก็ชนะไปเลยนะครับ ยังเดินเหมือนเดิมครับเพชรมรกต เกี่ยวมาขวางคองนี่ครับเสียบเหน็บไปครับโอ้โหกรรมการแยกครับ ยังเดินครับพยายามจะต่อยด้วย 1-2 ครับ ไคโตะสับศอกครับไม่หยุดไม่อยู่จริงครับจับในขวางหัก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 คอจิ้มน้ำพริกครับโอ้โหดอกนี้โอ้โห เดินมาครับไคโตะโดนเข่าครับเดินมาโดนเข่าครับ โดนซ้ายไปอีกครับพยายามจะกระโดดฟันศอกครับแม่มันไม่โดนครับโอ้โห ครบยกต่อเวลาพิเศษครับมาดูครับว่าใครจะชนะในยกนี้ครับถ้าชนะก็ชนะไปเลยนะครับ และผลการชกก็ออกมาครับปรากฏว่าเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับโดย2คะแนนแรกให้เพชรมรกตชนะไปครับ10-9 ทั้ง2เสียงครับในขณะที่อีกเสียงหนึ่งให้เสมอไป10-10ครับทำให้เพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไคโตะโอโนะครับนักชกเบอร์หนึ่งในพิกัด70กิโลกรัมของญี่ปุ่นได้สำเร็จครับ เรียกว่าเจ๋งกันเลยครับมาดูเพชรมรกต
ชาวไทยแล้วก็
พูดกันเล็กๆน้อยๆครับ
ไฟหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ แล้วก็ผมจะ มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ญี่ปุ่นให้ได้ครับผมครับ
แม่สุดยอดไปเลยครับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
今日はタイの人の皆さんも日本人の皆さんも応援してくださり。